สบายดีเด้อเอฟซีเนาะสบายดีพอไม่พี่น้องสู้สุดสุเนะมม่อนี้มีทั้งสองสองยัง่อนเท่าเองบานเท่าเองเนาะบาเท่าเองเแนลคนไดมาเอาแบบไปเรียกเนาะประสานต่อนะเพราะว่าทั้งสองก็เดนนีถ้าแบบร้าจะจ้อยมันพี่น้องเลยนะันแบบแบบทั้งรถนะ ถักซองมานได้เราบานเท่าเองแสดงพี่น้อง <mag> แล้วเบิ้งเบิ้งข้างล่างเนาะเดี๋ยวเาสีแคปหน้าจอไว้ทั้งคืนพี่น้องเบิดตามมันน้องไส้รเบิ้งได้ลูกไส้รเบิร์ตเนี่ยปุตเจเอาเขาไปไปใน่ทั้งใตพี่เนาะไอ้เดี่ยวไปเพราะว่าพี่นี่เปนที่ร้ายพี่น้องข้าเบี้ยบเน่งปันกันเบี้ยเนาะพี่น้องเนาะทีเป็นโตเป็นโตแต่หล <ma> no ังผีพี่น้องเนาะเป็นรถม้าแล้วเดินทางปลอดภัยทำหน้าพูดนัง

เราเบิดสิยหญ่ขอกแล้วมาไหนออเด้อเ,เนี่ยมาแต่วสวรรค์จะไปเยอะทั้ไทงไต๋แล้ววันนี้เราเบิดสิยหญ่ขอ,อกแล้วนี่เนาะราคาแ Value T ฝา่งเาเด้อพี่น้อง fc สุฟุสุคนเนาะอ่าสิบเอ็ดโตนี่พี่น้องมีสิบเอ็ดโตมีแบบหน่อยตามโตเนาะแบบใหญ่มีแบบวันเนาะแปดด้านกียพี่น้องเลยราคาแปดด่านกียพราะซื้อวอเนาะคอมเมนต์เข้ามาเด้อ fc เนาะกอซื้ออีวอลเสนอเนี่ยมีแบบพันน้ำตัวหนึ่งเนาะแบบพันตื่นบักด้านนี้คอยส้นกันนะบ่อ จะเดินทางครับเนี่ยเดินทางเลยเดินทางคำหนาคุ่นดังทั้งโรเบิร์ตพักซ่องอีกเท่านึงหน่อยนี่แล้วเจยวเอาลงไปนะเจ้าให้บายนั่าเองเส้นแนวพี่น้องเอย่ากบานเท่านี่แหละเห็ดลาน้ำโดงด้องพี่น้องเด้อเห็ดหลายอย่างเนาะเห็ดหลายอย่างเนาะเส้าเกษตรกระก้แล้วเอาโชคดีเดินทางปลอดภัย เดินทางไหนดูเวอร์จะเดินทางเราวันนี้ไปแล้วซิเบตโตพี่น้องแปดล้านเก็เนาะปล่อยให้แบ่งให้ทั้งให้ทั้งน่องไปดีอย่างเนาะเด็กมีแตดตัวงามๆเนาะ

ông quân ái nhưng bừng nhiều và <laughs> đèo đơn thẳng lại đâu vợ đơn thẳng đều <laughs>